นะคะพี่นักใส่ให้นี่ใส่อย่างนี้ง่ายมากแม่น้ำโขงนะคะ มันน่ากลัวมากเลยนะ เนี่ยค่ะถวายกระจงคนละคู่นะคะ ค่ะเขาปลูกกล้วย
Very bright. You see me anywhere now.
<laughs> ทุกคนดูเส้นทางนะคะ ไปสกายวอล์คค่ะโอ้น้ำไหลแรงนะเนี่ย วันนี้เรามาขึ้นสกายวอล์กกันบ้างนะคะสกายวอล์กนี่ก็อยู่ห่างจากถนนคนเดินเชียงคาน 30 กิโลนะคะ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีค่ะ ก่อนที่จะขึ้นสกายวอล์กตอนที่ไปซื้อตั๋วเขาจะให้รองเท้าเรามาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะให้รองเท้ามาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นสกายวอล์กกันค่ะ ค่ะ คนละ 60 บาท
I think they didn't make this walk up here.
They not allow. They not allow. แล้วลงได้เลย เข้าล่องซ้ายก็คือตรงนี้ ง่ายปีเตอร์ โขงริเวอร์ เนี่ยค่ะทุกคนแม่น้ำโขงนะคะเห็นชัดแจ๋วเลย พระใหญ่อ๋อสุดแดนอีสานของภาคอีสาน อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
รับต้นหมากเบงไหว้พระใหญ่นะคะ ตามกำลังศรัทธาค่ะมาถึงแล้วนะคะ
เราซื้อกระจงไหว้พระใหญ่คนละ1คู่นะคะ และต่อจากนั้นก็มานั่งใส่รองเท้าแฟนพิชนะนี่ใส่ไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องดูแลกันหน่อยนะคะ จริงๆแล้วไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ ใส่ได้เลย นี่ ผีตาโขนเป็นสัญลักษณ์ของเชียงคานค่ะ ถ้าใครมาที่นี่ก็อย่าพลาดเช็คอินมุมนี้ด้วยนะคะ โอ้โหริมแม่น้ำโขงเลยนะคะ พยายามจะไม่เสียว โอ้นี่ไงริมฝั่งโขง โอ้โหน้ำไหลแรงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วพี่ธนัทนี่จะเดิน แค่นี้ก็เสียวแล้วเนี่ย เป็นจุดชมวิวที่สวยนะคะ แต่สูง 80 เมตรนะคะ เท่ากับตึก 30 ชั้นเลยนะคะ พี่ธนัทเคยขึ้นแค่ 15 เมตรเท่านั้นเอง แล้วมันเสียวมาก
You're scared of your own shadow. Look at the sky.
มันด้วยความที่มันเสียวเนาะ <laughs> ไม่มองไม่มองไม่มอง ไม่มองมองสูงสูงไว้มองสูงสูงไว้นะคะทุกคน หายใจลึกๆ โอ้ แม่น้ำโขงอันนี้ฝั่งไทยนู่นฝั่งลาว
Lao over there, that's where the river goes into Laos. The Thai border's probably through there.
โอ้
I don't know, maybe the Thai border goes off through there.
โหแม่น้ำโขงแดงจ๊ะแจ๋เลยนะคะทุกคน
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมาในแหล่งท่องเที่ยวสกายวอล์คผาใหญ่ภูหมากงิ้วค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่นำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมาด้วยนะคะขอความกรุณานำมาฝากไว้ที่
เนี่ยค่ะเราเดินมา
Maybe that's Lao there, I don't know.
เต็นท์กองอำนวยการก่อนนะคะ แล้วไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าบริเวณสกายวอล์คค่ะ
นี่พระองค์ใหญ่
ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่บูชาต้นหมากเบงมาแล้วเชิญกราบไหว้สักการะบูชาองค์พระใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวนักท่องเที่ยวก่อนได้เลยนะคะ
เนี่ยนะคะ พระองค์ใหญ่ พี่ธนัทก็ถวายแล้วนะคะ
ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่พร้อมจะเดินสกายวอล์กแล้วรองเท้าสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยนะคะ ไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านออกค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังของรองเท้าจะมีตะเข็บงานต่อนะคะ
ไม่ต้องถอดรองเท้าออกนะคะสวมได้เลย
เมื่อสมควรเสร็จแล้วเชิญเข้านั่งในบริเวณสกายวอล์กได้เลยค่ะ
พี่ธนัทก็จะยก กล้องสูงๆแล้วก็มองสูงอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียวค่ะทุกคนแนะนำเลยนะคะให้มองสูงไว้อย่ามองต่ำพี่ธนัทก็ไม่มองต่ำเลยนะคะมองกล้องนี่แหละค่ะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะคะโอ้เป็นอะไรที่หวาดเสียวหัวใจจะวาย เนี่ยค่ะ ถ้ามาถึงแล้วนะคะก็ต้องเดินให้ได้ล่ะอะ นี่ยอดภูเขาสวยมากถึงสูงทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เลยนะเป็นโรคกลัวความสูง แต่ทีนี้เอาชนะความสูงได้แล้วเอาชนะตัวเองได้แล้วนะคะ โอ้แต่มันเสียวจริงเนาะ ดูนะคะนี่ สายนี้แล้วก็สายนู้นนะคะ มันก็มีแอ่ง ย้อยมาอย่างเงี้ยดูนะคะทุกคน ไม่ให้เสียวได้ไงอ่ะ อ่ะหลับตาอีกรอบนึงแต่ก็เดิน เดินเบาๆเดินค่อยๆฝรั่งนี่เดินสง่าผ่าเผยเลยนะ
ท่านใด
ไม่รู้สึกอะไรเลย
อาหารและเครื่องดื่มขึ้นมาด้วยนะคะขอความกรุณานำมาฝากไว้ที่เต็นท์กองอำนวยการก่อนนะคะ
The village there.
แล้วไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าบริเวณสกายวอล์คค่ะ
เย็บ เราเลยไม่รู้เลยนะฝั่งไหนเป็นฝั่งไทยฝั่งไหนเป็นฝั่งลาวนะคะเนี่ย
เชิญกราบไหว้สักการะบูชาองค์พระใหญ่
อันนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงหรือเปล่าน่าจะเป็นเลคนะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวนักท่องเที่ยวก่อนได้เลยนะคะ
แต่อันที่อยู่ข้างหน้านี้เป็นฝั่ง เป็นแม่น้ำโขงนะคะ
สกายวอล์คแล้วรองเท้าสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยนะคะไม่ต้องถอดรองเท้าท่านออกค่ะด้านหน้าและด้านหลังของรองเท้าจะมีตะเข็บยาวก่อนนะคะ
ฝั่งลาวเขาก็จะมีภูเขาเยอะนะเนี่ย นี่ค่ะทุกคน เมื่อสักครู่นี้พี่ธนัทยืนอยู่ตรงนั้นเกือบไม่กล้าเดินนะคะ
เมื่อสมควรเสร็จแล้วเชิญเข้านั่งในบริเวณสกายวอล์คได้เลย
มันน่ากลัวมากเลยนะ เนี่ยค่ะ ความสูงนะคะ เมื่อสักครู่นี้พี่ธนัทกับแฟนก็ไปไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะไหนๆมาแล้วไหว้พระเขาเรียกอะไรล่ะกระจงเหรอกระจงคนละคู่ เนี่ยค่ะทุกคน โอ้ นี่ แม่น้ำโขง พี่อนัทว่าตรงนี้น่าจะเป็นประเทศลาว ฝั่งนี้น่าจะเป็นฝั่งไทย เนี่ยค่ะทุกคน Stay like this. See or not?
Yeah.
See?
Yep. That's where the Mekong goes into Laos. Chiang Khan up there. Hard to tell which one is wife.
วิศวกรสร้างขึ้นเพื่อลดแรงปะทะและป้องกันเรื่องแผ่นดินไหวค่ะ ไม่เป็นอันตรายใดๆค่ะ เมตร สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2542 โดยกองทัพภาคที่ 2 ร่วมกับพสกนิกรชาวอีสาน ถวายแด่พระ
ถอดรองเท้าออก
ราช ทองคำสกาวอล์คที่หมู่บ้านบางกรวยเมื่อครั้ง
โอ้โห วิวสวยจริงๆค่ะทุกคน นี่ปลูกกล้วยนะคะ นี่ค่ะเขาปลูกกล้วย
อยู่ที่ไทยบริเวณนี้สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ
ใหญ่ฟันก็ใหญ่จันก็ซ้ำกันมาละ ไอ้จันไข่ก็เนี่ย
ฮอดแล้วสกายวอล์ค ฮอดแล้วก่อสกายวอล์ค ตะโขนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ อำเภอเชียงคานนะเขาว่างั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นรถสองแถวที่จอด ให้บริการอยู่ และเนี่ยเขาเรียก อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ ตุ้ม
ต้นหมากเบงค่ะคือใบสีเล็ก
ต้นบักเบง ใบสีเล็ก อ๋อค่ะ ต้นบักเบง
ภาษาท้องถิ่นเรียกหมากเบง
อ๋อจ้ะ 100 กิโล
Light as a feather.
100 กิโล
Light as a feather. 100 kilo.
วันนั้นเลยกิโล 100 กิโลค่ะ
Like a butterfly.
มอเตอร์ไซค์เหมือนกับสามคนเนาะถ้าซ้อนสองเนาะ สามคน
ทางลงก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะคะ ก็ไหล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 ลงเนี้ยค่ะ ไหลลงมอ เย็บ นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ สนใจค่าชมปางช้างไหมคะ
Is this where we get off, is it?
ขอแป๊บขี่ช้างได้นะคะสนใจไหมคะ
อ๋อ เหรอคะ โอ้กล้วยก็ใหญ่ๆ
จาบีละ20 บาทค่ะ
โอ้ถูกๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ส้มโอก็มีค่ะปอกแล้วก็มีนะคะ
อืม สวยดี โอ้ สีทองก็มี นี่ใส่เป็นเครื่องประดับ ก็มีจิงโจ้และก็ม้าแคะด้วยนะคะทุกคน
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมาในแหล่งท่องเที่ยวสกายวอล์คช้างใหญ่ชู6นิ้วค่ะเมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้ว สามารถซื้อตั๋วได้ที่จุดบริการขายตั๋วกองอำนวยการได้เลยค่ะ
ก็มี
โดยมีอัตราค่าบริการท่านละ 60 บาท
สัตว์ ให้ดูด้วยนะคะทุกคน
สำหรับผู้ที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไปหรือเด็กอายุไม่เกิน
อ้าวฝรั่งหายไปไหนละ มันก็จะมีร้านอาหารตรงนั้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนมันก็โอเคอะนะ แต่ทีนี้เขามีฝนไง ก็เลยทำให้ พื้นที่เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน
Bright.
<laughs>
You see me anywhere now. <laughs>
โอ้ยฝรั่ง เท่าที่สังเกตดูคนลาวจะมาเที่ยวเยอะค่ะ
Oh.
โอ้วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน วืดโอ้ วิว ทางออกเชียงคานนะคะ วิวสวยมาก